วันนี้ลงตามแปลงนะคะ ที่บ้านหนองบัวบาน
นี่ละ
ของพ่อยนต์นะคะ พ่อยนต์ได้เอา ตัวบีซอยเม็ดมาล้องพื้น
เออนี่ละเอาลองซื้อเม็ด
แล้วก็ฉีดพ่นด้วยบีออร์แกนิก แล้วก็
ถูกต้อง
ยาฆ่า เพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะคะ ตอนนี้เขาพ่อเนี่ยได้จักเดือนค่ะ
วันที่5สิครบ120วันที่5พฤษภา
ค่ะ
เพราะว่าลงวันที่กลุ่มผ้าบอกมันเดือนนั้นนั่นละ
ค่ะ
ก็จำมาแต่มือนั้นเขาเขียนไว้ยกหังบ่ได้เบิ้งนั่นละ
ค่ะ บ่ค่ะตอนนี้มันงามเป็นพิเศษกว่าทุกปีวะค่ะหรือจังใด
งาม งามย้อนปุ๋ยซุนี่ละพี่น้องเอ้ยจะบอกให้
ค่ะ
งามแท้
ใส่ของ บริษัทอื่นนี่มันสิเป็นแบบนี้วะค่ะ
บ่ได้เอาใส่จักเที่ยนี่แหละบ่ได้เอามาใส่นะก็จึงจักได้ใส่อันนี้มาพ่ออันนี้ก็เลยเอาอันนี้ใส่
ค่ะ
นี่ละเด้งสิละ
แล้วบัดนี้เขาเฮานี่ มันแตกกอดีป่ะค่ะ
แตก
ใส่ของเฮา
เป็นตะนาย
เราห่วงกะห่วงเขากะใหญ่
เกษตรก็มาเบิ่งมือนั่นเขามานับก่อเขาป้าด เขาบ่มีความอยู่เขาว่าดินมันจะงามมาสั่น
ดินของเราค่ะบีซอย
นี่ล่ะสารปรับปรุงดินนั่นหรอก
แม่ค่ะ ตัวบีซอยของเฮานี่ปรับปรุงดินหาก
นี่ล่ะ
กะสีใหญ่และยาว แตกกอดีพวกนี้ก็จะเพิ่มผลผลิตนะคะพวกฮอร์โมนนี่แต่ว่าพ่อนี่ฉีดฮอร์โมนไปข้างเดียวมันบ่ค่ะนี่
มันเอากระลับเล็กมายางพร้อมอยู่ แม่นสิใครอ่ะ ผสมกับยาทีเดียวเลย
ตอนแล้วนี่พ่อฉีดอีกมั้ยค่ะนี่
แมลงเขาจะฉีดแมลงหลานออกมาก็ฉีด
เพราะว่าพ่อเพิ่งฉีดไปรอบเดียวค่ะ
เนี่ยเขามานับกองท่านน่ะฉีดรอบเดียวนึง
ค่ะพ่อพอใจในผลิตภัณฑ์ของบริษัท TK มากน้อยเท่าไหร่คะตอนนี้
ห่วย จนไม่ได้ใส่เจ้าเดียวเนาะไม่ได้ร่วมใส่แล้วล่ะก็สิขายตืบไปตัวพี่น้องเลยขายตืบพี่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ได้ยี่ดอกได้ยี่ดอกเพราะว่าผู้ใดก็มาเบิ่ง
ท่านหลายเติบเนาะพ่อ
ขายหลายเติบครับขายหลายเติบเอา
ค่ะ เบื้องต้นเข่านะคะ ว่ามันจะเป็นแบบใดค่ะ
เนี่ย
ดูที่กอ้ข้าว
โอ ยเนี่ยก็เขาแม่ตะวันซ้อนนี่เนี่ยคนน่ะ ก็เดียวไหม จะได้อีหลีดิ จังว่าเกษตรมาเหมือนโอ้ยดินตั้งงามดอกว่าสั่น
ร้อยบริเกียวกับดินแล้วที่ ทุกปีที่พ่อใส่เนี่ยใส่ของอันเคมีมันบ่ใส่เคมีนี่
ก็มี
มันเป็นแบบนี้เลย
เขาหน้าปีงามอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้ผลน้ำท่วม
ของหน้าปี
งามทำกัน
ค่ะ